เรามาทำกระทงใส่ห่อหมกกันนะคะ จะใส่ห่อหมกหรือใส่ขนมอื่นก็ได้นะคะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลย ฉีกใบตองมานะคะ สองนิ้ว ยาวประมาณเจ็ดนิ้วหรือแปดนิ้วนะคะ นี่เจ็ดนิ้วครึ่งนะคะ ทำได้หมด อ่า ใบตอง ตัดหัวท้ายทำความสะอาดมาให้เรียบร้อยนะคะ อ่า ใบตองแบบนี้นะคะ นี่นะคะ กะว่ากึ่งกลางกัน พับมานะคะให้เหลือมุม เย็บนะคะ อืม แล้วเรากลับหน้า นี่นะคะ ตัดแบ่งครึ่ง นี่นะคะ ไม่ยากเวลาทำมุม นี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ให้พอๆกันนะคะ เหลื่อมล้ำกันไม่มาก อ่า เราได้แล้ว แล้วเรา ตามรองก้นเลยนะคะ ได้ละ กระทงใส่ห่อหมกนะคะ ไม่ยาก แน่น ค่ะ เสร็จนะคะ กระทงใส่ห่อหมก ขอบคุณนะคะ